สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็น เอส จี อีกครั้งนะครับ เจอกันอีกครั้งครับใน part ที่สี่นะครับ เราก็พร้อมที่จะเล่น ในวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมเป็นนักผจญภัยเลเวลสองนะครับ ตอนนี้รอดมาแล้ว สิบ วัน โอเคครับ ตอนนี้ภารกิจของผมคือการสร้างโรงหล่อนะครับ เราเป็นภารกิจต่อไปนะครับ หลังจากที่ผมไปสำรวจป่ามามากมาย ซึ่งโรงหล่อนะครับ โรงหล่อตัวนี้นะครับ จะใช้หินถึงห้าก้อนนะครับ และตอนนี้ผมได้เก็บสัมภาระทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็ จะไปยังที่ถ้ำนะครับ ซึ่งตามในแผนที่โลกนะครับ ก็อยู่ในป่าประหลาดหนึ่ง ก็จะเป็นถ้ำมืดมิดนะครับ ตรงนี้ จะเข้าไปดูที ตอนนี้ผม ไม่มีไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสร้างคบเพลิงเอาไว้ นี่อ่ะ โอเค ซึ่งในข้างหลังผมก็ยังจะพอมีของอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเก็บอะไร อาตะกร้าน่าจะได้อีกอันหนึ่งอะ เราเน้นเก็บของเอาไว้นะครับ อันนี้ไว้เก็บวัตถุดิบนะครับ คือเป็นอันนี้กันทำไมใส่ไปครับแล้วก็ฟางครับอันนี้ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะครับที่อ่านว่ายากครับตัวนี้ไม่ครับครึ่งครับ โอเค ตอนนี้ในกระเป๋าผมก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่เยอะนะครับ ตอนนี้เราจะไปยังที่ป่ามืดมิดนะครับ ไอ้ป่าแปลกประหลาด เดี๋ยวเราเดินรวดเดียวนะครับ เข้ามาที่ ถ้ำมืดมิดนะฮะ เพื่อที่จะลงไป ลงไปทาง นี้ อันนี้น่าจะเป็นห้องบอส เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคฮะ ตอนนี้เราก็กำลัง หาก้อนหินนะครับ เป็นการฟาร์มก้อนหิน โอเค เอาลืมเปิดไฟนะครับ โอ้ เป็นไร่นะครับ อันนี้ เราเก็บไว้ก่อนนะครับ เบอร์รี่นะครับ แล้วก็เมล็ดเวทมนต์นะครับ ไอ้ตัวนี้เรา ตอกดินนะครับ ขุดขุดไม่ได้ครับ เรา ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีพลั่วนะ พลั่วพลั่วดิน โอเคครับ ไม่เป็นไร เรา ตรงนี้เรามาแล้วครับ แล้วก็มาตรง ตรงนี้มาแล้วเป็นทางออกนะครับ เรามาตรงนี้เลยครับ ยาวมาเลย ตามกันไป เฮ้ย ได้เปิดเผยชุดเกราะชนเผ่าสงครามแล้ว โอ้ยมามา skill ฟัน โอเค ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ พุ่มไม้นี่เราก็ตัดไว้ได้นะฮะ แต่ข้างในนี้จะไม่มี กิ่งไม้หรือ อ่า ต้นไม้นะครับ เรา ระหว่างทางเราก็ตัดไปนะครับ เพราะอาจจะได้ผลิตเชือก อย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ที่เรามา แล้วเราเก็บไม่ได้นะครับ เป็นแร่ประหลอดนะครับ เราเก็บไว้ เราเดินมาหนึ่งก้าวนะครับ เพื่อทำการฟัน โดยใช้ skill นะครับ ตีสองครั้งครับ เก็บลูกศรก่อน โอเค ข้างบนไปได้นะครับ อันนี้ โอเค เราแอบเข้าในพุ่มไม้นะครับ ทางเข้ามาตีโอเค อันนี้เป็นหินสลักอักษรนะครับ ต้องใช้พลังงานหรือใช้ทักษะ โอเค ไม่มีเป้าหมาย นะครับ ไปครับไปต่อ ครับในกระเป๋าของเราก็หญ้านะครับ เยอะพอสมควรครับ เรา คาดว่าจะเจอ น้ำพุธรรมชาตินะครับ โอ้โอเค ตักได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราดื่มไว้ก่อน ดื่มไหม มันขึ้นอะไรไหม ไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ ขึ้นนิดเดียวเหรอ หรือว่ามันเข้ามาอยู่ในกระเป๋าอ่ะ ไม่ใช่ ตอนนี้หินเรามีสี่ก้อนแล้ว นะครับ เราก็ทุบต่อ เราดูแผนที่ข้างในนี้นะครับ เรา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับในที่นี้ เราก็ไม่มีเป้าหมายแล้วนะครับ ตอนนี้หินเราก็ ห้าก้อนแล้วนะครับ เราสามารถ ทำโรงหล่อได้ นะครับ เราก็จะ กลับบ้านนะครับ ไปทำโรงหล่อทิ้งไว้ แล้วก็ เราจะ เอาละครับ เราก็ จะมาสร้าง โรงหล่อนะครับ โรงหล่อคือตัวนี้นะครับ ประดิษฐ์ไว้นะครับ ไว้มุมนี้แล้วกัน โรงหล่อ ตอนนี้เราได้ลงหล่อนะครับ แล้วก็สามารถทำเหล็กโลหะแท่งแล้วก็ ต่างๆมากมายนะครับ เรารับของมาก่อน เป็นฐานนะครับ เรา ผลิตอะไรได้บ้างตอนนี้ เราผลิตแท่งเหล็กได้นะครับหนึ่งอันนะครับสองไม่ใช่อันเดียว โอเคเรา ผลิตเอาไว้ก่อน จากนั้นเราก็ดูกระเป๋านะครับ ลูกธนูไม่น่าจะได้ใช้นะครับ นี่เราให้กินนะครับไส้เดือนเดี๋ยวไว้ นี่ครับมีอะไรบ้างนี่ครับนี่นี่ตัวนี้ครับเราเก็บไว้ นี่ครับใส่ไป ยากครับเราจะไม่ไปครับเรานี่ครับ เราดูครับอืมนี่เป็นยาสปาตาแผลนะครับอยากได้ไม่ใช่ครับเรานี่ครับอันนี้ไปครับกันเดี๋ยวเราเก็บแล้วก็เล่นเล่นได้แท่งหนึ่งนะใช้ใช้สามอย่างนะครับหินหินตายครับ ดู ไม่มีหินเลยครับแต่เป็นหินด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ จัดเตียงใหม่สักหน่อยนะครับ โอเคมี ของกินนะครับยังไงเราก็รอดนะครับ พูดง่ายๆครับแท่งเหล็กครับ มาครับ เก็บไว้ก่อน เฮ้ยว่าเราจะ สร้างอะไรได้บ้าง ลองมาดูกัน ใน quest เนี่ยก็คือแบบให้ทำอะไรครับเนี่ย สร้างปราพังทะลุมิติมากขึ้น ประดิษฐ์อุปกรณ์ tier หนึ่งหรือสูงกว่านะครับ อุปกรณ์ tier หนึ่งนะครับก็จะเป็น พวก อาวุธไหมอาวุธ อาวุธเราสร้าง ดาบฟันก็ได้ครับสร้างกริช ก็ได้ดาบสองมือนะครับ ไม้เท้านะครับ ไม้เท้าคือธนูครับก็ได้เหมือนกันครับธนูประดิษฐ์ธนูครับลองดู เรียบร้อย ประดิษฐ์ธนูได้เราก็ต้องมีลูกนะครับ ลูกศรนะครับลูกศรจากกิ่งไม้นะครับลูกศรทั่วไป เราสงสัยจะได้ตัดไม้กันอื้อเลยนะ ไม่เป็นไร เราดูในกล่องนะครับเราจะเก็บธนูไว้เราเป็นสายบวกอยู่แล้ว โอเค อ่ะกดผิดกดผิด เก็บไว้ครับเอ้าเก็บไปได้ครับตะกร้าเต็ม เราตะกร้ามาไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งอัน เพราะว่าตอนนี้เราต้องทำพลั่วนะครับ ต้องกดผิดนะครับ พลั่วพลั่ว ต้องมีโต๊ะทำงานเหรออ่ามีเหล็ก เรามีเหล็กแล้วนี่ เอาเหล็กมาด้วยทำออกมา โอเค ตอนนี้เราจะสามารถทำพลั่วได้นะครับ ทำโต๊ะทำงานเลเวลสอง โต๊ะทำงานเลเวลสอง อัปเกรดนะครับมีฟันเฟืองหนึ่งครับหินสองโอ้โหฟาร์มกันอีกแล้วครับ ไม่ต้องกันทำอะไรแล้ว ธนูไม่ได้ครับเดี๋ยวเรา สร้างตะกร้าเอามาไว้นะครับ สร้างมาก่อน ไว้ตรงนี้ไกลๆกันแล้วกัน โอเค ตั้งตะกร้ามาเก็บ ธนูไว้นะครับ มีดไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่ว่าจะตัดหญ้าได้ นะครับ ใส่เข้าไปเหล็ก หิน โอเค ตอนนี้ของค่อนข้างที่จะ พร้อมนะครับ แต่คนไม่พร้อมเราจุดไฟนอนก่อนนะฮะ จุดไฟก่อน จุดไฟโดยใช้ไม้ อ๋อ เราไม่มีไม้นี่ ไม้หมดเหรอ ไม้อยู่ตรงนี้ เอ้า ไม่มีไม้ ไม้สักแท่งก็ไม่มี อีหยังวะ ต้องโคลนต้นไม้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราจุดไฟก่อนนะครับ เพื่อทำการหลับหลับนอนไม่ได้นะทำอาหารไว้ก่อนนะ เชอรี่นะครับ เบอร์รี่ย่างนะครับ เพิ่ม ถุงนอนหลับหญ้าฟางถุงนอนหลับหญ้าฟางเรา ทำได้ยัง นอนหลับหญ้าฟาง เราทำได้จะล่มไม้นะครับ ประดิษฐ์ร่มไม้นะครับ เอาไว้ ตรงนี้ นะครับ คุณได้รับพิมพ์เขียว ถุงนอนหญ้าฟาง โอ้ อันนี้คือ อะไรเนี่ย นอนได้ไหม เอ้า ร่มไม้ โอ้ มันคือสถานที่นั่นเอง ไม่ใช่ผู้คน มันคือสถานไอ้มัน มันไม่ใช่ผู้คนนะครับ มันแต่มันคือสถานที่ เอ้า กูวนไปวนมาทำไมวะเนี่ย เอานอนก่อนไป เฮ้ย ไม่ได้เว้ย ลองทำถุงนอนหญ้าฟางดูก่อน ถุงนอนหญ้าฟาง ต้องมีเตียงกองฟางนะครับ เตียงกองฟาง เตียงกองฟาง บ้านเท่านั้น ทำได้ในบ้านนะครับ เรา หญ้าเรามีเยอะไหม หญ้าเยอะอยู่ ไป เข้าไป เราก็ ทำเตียงกองฟางนะครับ เอ้ย ประดิษฐ์มา ไอ้หนูจัดปุย เสร็จแล้วเราก็ ถุงนอนหญ้าฟางนะครับ ถุงนอน ถุงนอน นี่เรียบร้อย นอนได้ ใช้ถุงนอนครับ ไม่ครับ เรานอนธรรมดาครับ เพิ่มกำลัง เรียบร้อยตื่นขึ้นมาโซ่ไว้ก่อนครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับ กิน ตดน้ำไปปุกปักปุกปัก โอ้ยเบอร์รี่ เบอร์รี่เข้ามา กินไหมเมล็ดกินไม่ไงครับไม่ เอ่อ กินด้วย กินเข้าไป ปุ๊บปับปุ๊บปับเรียบร้อย เราต้องไปเอา ขวดน้ำเปล่าสักหน่อยนะครับ ขวดน้ำเปล่า เพื่อ เพื่อนะครับเผื่อนะครับ ไปเจอแหล่งเก็บน้ำนะครับเราจะได้เก็บเอาไว้ด้วยนะครับ จัดเรียงนิดนึง ต่อไปได้เวลาฟาร์มนะครับ อันนี้เป็น หลุมศพเรานะ น่าจะขุดแล้วได้ไอเทมนะฮะแถวนี้ เครื่องดื่มน้ำสกปรกนะครับน่าจะเอาไปต้มก่อนแล้วถึงจะกินได้นะครับ อันนี้เรากินไว้นะ คุณหิวละ อันนี้เรากินอะไรน้ำมันถั่วเหลืองอะไหลลื่น ผมให้เครื่องปั่น sorry sorry กิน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  กินผิดอัน โอ้โห น้ำมันถั่วเหลือง sorry เราจะพกมาทำไมเนี่ย เออ ทุ่งหญ้าอ้างว้างนะครับตอนนี้เราเจอแล้วทุ่งหญ้าอ้างว้างนะครับ ทางขวามือของเรา ตอนนี้เช้าแล้วนะครับเหมาะแก่การฟาร์มต่อ นี่เลยนะเราเติมไหมเติมไหมเติมเอาใช้นะครับใช้เลย เราเริ่มขาความตัวครับขาความเราไม่ไหน เดี๋ยว อ่าใช่ เรากินน้ำก่อนโอเค ผมได้เกิดเปิดกล่องอ่าแฟนทอมนะครับขึ้นมาแล้วก็จะมีพิมพ์เขียวนะครับการมองเห็น ใช้เลยครับ พิมพ์เขียวการมองเห็น กดใช้ได้ได้เลยเนี่ย ไม่เห็นได้เลย หรือว่าไง เราสามารถคราฟ พวก พวกนี้ได้นะครับ ดูแล้ว โอเค เราต่อครับ ตอนนี้เริ่มอยู่ไหมเริ่มอยู่ต้องอะไรไปวะกินไปลงไปโอเคไหมเพิ่มอ่ากำลังนะครับกินแล้วว่าทำยังไงเพื่อนะครับจะทำต่อเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ถูกไปเอาไป งั้นก็ครับตอนนี้เดี๋ยวเรียนจบไปโอ้ยนั่นแหละเอาไปเรียนแล้วก็เป็นครับ ไป เราจะดูที่ตรงนี้เราเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้เป็นความที่เราอยู่จากการทำงานได้ครับตรงนี้เราได้ไม่เป็นไรนะเราก็ทำได้ครับ โอเคครับไป เอา ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยมีเวทอะไรอยู่ในตัว นะครับ เราเข้าไปเลย อ่าโอ้ซากปรักหักพังนะครับเราได้รับ มาครับแล้วค้นหาแท็บเล็ตมิติ นี่ เราต้องค้นหาอะไร โอ้ยแร่ทองคำไม่ได้แล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว สำคัญแหละ นี่ก็เก็บได้ครับ เป็นสมุนไพรคล้ายจะเป็นลมครับ อ่าตรงนี้เปิดประตูนะครับ ไม้เท้าต้องสาบ นะครับอ้าวช่องว่างไม่มี กินอะไรได้เนี่ยเอาอันนี้เราก็ไม่ได้เก็บไว้อีก กินแครอทกันแล้วกัน โอ้เอาแค่เรามาฟ้า ไป เฮ้ยอีกนิดนึงก็ดี ค้างคาวยักษ์ ดูข้างเป็นยังไงค้างคาวยักษ์วะหนูยักษ์ชัดๆเลย มา ต่อเนื่องครับตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับ ในถ้ำอ่าซากปรักหักพังอะไรสักสักอย่างหนึ่ง เราไหลเลยครับ แต่ก่อนจะไหลนี่เราเอ่อ มีช่องว่างไว้เลย ไม่มีช่องว่างนะครับ เราควรจะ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 อันนี้ทิ้งไง ในจากการล่าสัตว์อืมเรากินไม่ได้เลย นี่ทำอะไรบ้างรักษาแผลได้นะครับ อืม กินอะไรดี กินปลาย่างแล้วกัน โอเค เข้ามา กินยันหนึ่งตาครับ อ่ะ พุ่มไม้เป็นค้างคาวยักษ์ครับอันนี้ ดูเลือดด้วยครับเราต้องดูเลือดตัวเองด้วย แล้วก็อาวุธของเราก็ใกล้จะพังแล้ว เอากดผิด อ่า ตรงนี้แดงๆมา เหมือนจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเรา เอา กบเพลิงก่อน โอเค อืม หรืออาจจะเพิ่มเลือดป่ะ อะไรอะ ไม่ใช่ เปิดประตูเลยครับ เราจะอยู่รอดได้สักกี่วันนะครับ ตรงนี้มีประตูครับ คล้ายๆประตูบอสนะครับ ไปเรามาทางนี้ก่อน รูปปั้นหินแชมเปี้ยนนะครับ ก็สัมผัสได้ถึงพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ เจอพุ่มไม้นะครับ รูปปั้นอีกแล้ว ทดสอบดู <gasps> มา ลองลองลอง เอาบอ เนาะ ลองดูไหม โอ้โห เอามาทีละตัว มาทีละตัวก็พอสู้ได้ ผู้คุ้มกัน คุ้มกันอะไรไม่อยู่ครับ ของดีแน่นอน อืม ก่อนนั้นเราพันแผลก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้น ต้องรอดนะครับ อืม ไปครับ ตอนนี้น่าจะเป็นแรงแมงมุมนะครับ ตอนนี้ก็ข้างหน้ามีกุญแจอยู่สองดอกครับ E และ D ครับ แต่ A ไม่มีนะครับ เรา โอ้ยมันยังมีอีกเหรอ จัดไป สกิล ตอนนี้เราเลือดครึ่งแล้วนะฮะ อาจจะไม่ไหวนะฮะ เรา ต้องถอย ถอยออกไปแล้ว เพื่อที่จะกลับบ้านแล้ว กุญแจเก็บไม่ได้ครับ เต็ม เรากินแอปเปิล นะครับ ประทังชีพไปก่อน แต่กุญแจเดี๋ยวเรามาเก็บทีหลัง เพราะยังไงก็ต้องไปใช้อยู่ที่นี่นะครับ โอเค เราถอย ถอยยาวมาเลยดีกว่า ข้างหน้ามีค้างคาวนะครับเรา เดินมาดิสิ มาดิ เราโดนล้อมหน้าล้อมหลังนะครับตอนนี้ เลือดก็ใกล้หมดละ โอเค น่าจะยังพอไหวนะครับพอกลับถึงบ้านเพราะว่าเราออกไปก็จะเป็นตอนเช้าแล้ว โอเค ไป เพราะยังไงเขาก็ไม่สู้เรา เราก็ไม่อยากจะสู้เขา ตอนนี้เราจะใช้เส้นทางในการกลับที่เร็วสุดเอา ตัดเลย skill ปั่นห้างเหรอ เลเวลสี่แล้วครับ เราจะกลับถึงบ้านไหม กระต่าย โอเคตอนนี้เราถึงบ้านแล้วครับเราก็อยู่ได้ถึงวันที่สิบหกแล้วตอนนี้ เราเราจุดกองกองไฟก่อน นะครับเราก็ ทำอะไรทำอาหารนะครับ ทอดไข่นะครับทอดเนื้อนะครับประดิษฐ์นะครับ โอเคได้ไข่มานะครับเราก็ ทำการ ย่างเบอร์รี่ด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำย่างด้วย เราเก็บไม่ได้ครับตอนนี้เพราะเบอร์รี่เต็ม แล้วก็ย่างเบอร์รี่เข้าไป โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เลือดก็ตอนนี้เลือดเราก็เหลือน้อยนะครับแล้วก็ ง่วงนอนแล้ว เราเก็บของก่อน นี่ครับแล้วก็ย่างเราใส่ไปเราไม่ใส่ใส่ที่เราไม่ใส่เป็นเราอันนี้คือที่ต้มแล้วครับเราไปตักข้างหน้าได้เลยไปได้แล้วก็กินครับอันนี้คือได้จำนวนน้อยมันคือย่างย่างอย่างเราตั้งชา ใส่ดีเลยเราไม่ต้องปันสปาเนี่ยเออ อันนี้เราเออเราทำก่อนได้ครับลองดูเออเอาไปได้ได้ความสั้นโอ้โหมีอะไรมามา ใช้มาสองเราเรียนหยอกเรียนหยอกอันนี้เราจะเต้นเลยโอ้จริงๆเราสร้างอีกนะครับแต่เราจะสร้างอีกละอินชาสอนฟัง เราจะฟังเราก่อนเดี๋ยวจะแก้ได้นี้เก็บเลยไปไปสมัยคุณอันนี้ไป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 กันนะเราไว้กันนะครับอันนี้เราทองอ่ะที่เราใส่ได้ไปเจออ่าล้อมล้อมล้อมอ่าล้อมสิ อันนี้ไงล้อมได้ไป รู้สึกร้อนผมสามสิบองศาร้อนด้วย เราลองเราไปครับเราไม่ได้ไปนะเราเก็บอะไรกินนะครับอ่านี่แหละเราเป็นในจุดของแร่ แร่ไม่กินแร่เอามาเอาเอา แร่ นี่ไม่ใช่ของเราเดี๋ยวไม่ใช่เวลาเราเก็บใส่ไปทองมันทองเอาอะไรมาไปมาเอาเอาไปใส่ไปเหล็กนะเราใส่ไปเอาไปทานนะ เราเอาเราอะไรนี้อะไรนี้ไปครับไปอ่าเอาลงไปมันเราเราไป นี่เรามีเรามีอะไรไปเลย เลยเอามา ไม่ไปแท่งเหล็ก แท่งเหล็กออกมาละ หนึ่งสองสามสี่ห้าเออห้าสี่ไม่มี ไม่มี เรามีของเหลือเราเอาไปนี่นะนี่นะ ไม่มีไม่ได้ไม่มีเราก็สามารถสร้างดาบดาบไล่ตีไปดาบดาบโอเคโอเคเพื่อที่จะให้มีดาบครับ ตามตรงนี้มาช่างสีเลือดสีอะไรเอา เอาละครับตอนนี้เราก็ นานละ วันที่ที่หกละต้องพอแล้ววันนี้ แล้วก็จะได้เป็นการพักผ่อนไปด้วยครับ เอาละฮะ เราก็ผจญภัยกับเอ่อชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่มีชื่อให้ตั้งไง ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เอากลับในเกม Wheels of Darkness นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้เรา นอนก่อนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ใช้ถุงนอนด้วย